อ่าโอเคดีซีโร่คือ อันนี้ใช้เองนะฮะ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรถโตเกียวนะฮะ TOKYO Bike ที่นิยมที่คุณทุกคนถามหามานะโหเนี่ยมากี่คันเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคันนะเกือบสิบคัน โอ้โห TOKYO Bike นี่นะฮะนี่ นี่นะฮะไอเนี่ยเป็นรถไฮบริดนะฮะ TOKYO Bike มีหลายไซส์เลยนะสีฟ้านะฮะสีฟ้า นี่อยู่ที่ K Bike หนึ่งหกแปดนะโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยวผมจะบอกราคาอีกทีนะ ดูนะฮะดูนะฮะเนี่ย สีเขียวเดี๋ยวดูก่อนถ้าใครอยากได้แคปเอาเลยนะฮะเนี่ย TOKYO Bike นี่ นี่นะฮะ โอ้นี่วันนี้เอามาให้ถึงเก้าถึงสิบคันเลยนะฮะ TOKYO Bike นี่ ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำของญี่ปุ่นเลยนะฮะ TOKYO Bike นิยมกันมากนะ ยุคหนึ่ง นี่ วัยรุ่นนิยมมากนะอันนี้สีสีออกสีออกอะไรวะเนี่ย นะเป็นเฟรมโคโมนะฮะ TOKYO Bike เขาเป็นเฟรมโคโมนะ นี่หนึ่งสองมีฟ้าเขียวนี่ ฟ้าแล้วก็เขียวนะฮะ เดี๋ยวผมบอกราคาอีกทีเดี๋ยวผมบอกราคาเขามีติดราคานะฮะ นี่สีเทาสวยนี่สีเขาสวยนะ สีเขาทำอย่างนี้นะฮะ นะเป็นมือสองนะฮะ TOKYO Bike นี่ เป็นไฮบริดนะฮะไฮบริด นี่ ว้านี่สีแดงนี่เป็นลายนี่อันนี้ไม่ใช่ร้าวนะฮะเป็นลายของเขานี่รูปรูปไม่ไม่เจอรอยร้าวนะฮะเป็นลายของเขาอยู่เลย ลายของเขาอยู่แล้วนะแดงแดงเงี้ย นี่เป็นลายเขานะฮะเนี่ย นี่นะ นี่ TOKYO Bike นี่นะฮะ นี่เป็นลายของเขานะฮะนี่รูปไม่มีสากนะไม่มีหลุด อ่าแล้วก็นี่อีกสองคันเนี่ยอันนี้อันนี้สำหรับผู้หญิงนะขึ้นง่ายๆตรงนี้นะฮะ กวาดขาขึ้นง่ายๆ นะนาทีนี้นะฮะราคาเดียวเลยนะฮะ TOKYO Bike สำหรับโปรโมชั่นเดือนพฤษภาคมแค่นี้เองนะพฤษภาคม นี่ นะ สำหรับเดือนพฤษภาคมเดี๋ยวผมจะดูราคาให้ เท่าไหร่เนี่ยโอ้ยหกพันห้าร้อยบาท บ้าไปแล้วนี่นะฮะทุกคันเลยเหมาเลยนะเหมาเข่งเลย เอาอันนี้ห้าพันห้าอย่างเนี้ย นี่นะฮะ โอ้ตาย นี่ นี่นะฮะหกพันห้าคันนี้อ่าห้าพันห้าไม่ใช่หกพันห้าดูเลขผิดนะฮะ โหห้าพันห้าห้าพันห้านี่อันนี้เฟรมนี่ของผู้ชายนะของผู้ชายนี่ตรงนี้ปรับระดับได้ด้วยนี่นะ โหถึงพฤษภานี้เท่านั้นนะฮะถึงสิ้นเดือนพฤษภานะห้าพันห้า โอ้ย นี่นะฮะคันละห้าพันห้าร้อยบาท โอ้โหนี่ หาไม่ได้แล้วนะราคานี้นะซื้อไปขายต่อกำไรเลยนะฮะ นี่ นี่นะฮะห้าพันห้าร้อยบาทโอ้โห TOKYO Bike เฟรมโคโมนะฮะเฟรมโคโมอย่างต่ำๆก็เกือบเกือบหมื่นนะฮะนี่ห้าพันห้านะมือสองนะ นะต้องมีเจ็ดแปดพันแล้วล่ะ นะฮะนี่สีเขียว โอ้โหรีบๆเลยนะฮะเฟรมโคโมนี่ นี่ห้าพันห้าทุกคันเลยอ่ะ นี่นะฮะเหมาไปเลยนะ ไม่รู้สภาพไหนไม่รู้ยังไงนะเหมาไปเหมาเหมาไปเลยนะฮะเหมาไปเลย นี่ ห้าพันห้าร้อยบาทสุดๆนี่นะฮะรีบๆเลยนะฮะรีบๆมาดูเลย TOKYO Bike นะฮะ TOKYO Bike เดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะฮะ เดือนอื่นไม่มีแล้วนะ นี่นะฮะ เดือนอื่นอาจจะปรับเป็นราคาเดิมเอ้ยไม่ใช่ราคาใหม่เออราคาเดิมของเขาแหละนะ นะหกเจ็ดพันบาทนะฮะ โอ้โหนี่ รีบๆเลยนะฮะนี่ตรงนี้เป็นอ่าโชว์รูมใหม่นะฮะสำนักงานใหม่เนาะ มีที่จอดรถให้เลยนะให้ลูกค้าเลยแล้วก็มีที่ให้ลองนี่นะฮะกำลังทำอยู่เลยนะฮะเดี๋ยวตรงนี้จะปูหญ้านะปูสนามเป็นสนามหญ้านะฮะแล้วก็มีต้นมงต้นไม้เนาะ นี่ไม่ต้องห่วงนะฮะลูกค้ารับรองว่าเมื่อกี้ก็มาลองไปคนหนึ่งแล้วนะมาลองไปท่านหนึ่งแล้วนะลองมาจากสระบุรีนะ โอ้โหซื้อรถพับไปซื้อน้ำแข็งนะใส่แคมปิ้ง นะ ซื้อรถพับเพื่อเอาไปใส่รถนะฮะแล้วก็ไปเที่ยวแคมปิ้งเอาไปจ่ายไปซื้อน้ำแข็งไป นู่นนี่นั่นนะฮะ นะ สุดยอดจริง นะโอเคครับ